Critical Care Complex โรงพยาบาลสมิติเวชเป็นศูนย์กลางการแพทย์ล้ำสมัยแห่งใหม่ที่ประกอบด้วยห้องผ่าตัดหัวใจ ผ่าตัดกระดูก ห้องผ่าตัดด้วยการส่องกล้องสามมิติ ห้องคลอด และห้องปฏิบัติการสำหรับผู้ที่มีบุตรยาก รวมทั้งหมด แปด ห้อง Critical Care Complex สร้างขึ้นจากความใส่ใจในรายละเอียดทุกด้าน เพียบพร้อมด้วยเทคโนโลยีทางการแพทย์สมัยใหม่ ผสมผสานความสวยงาม เน้นความปลอดภัยสูงสุด รวมเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว Critical Care Complex ได้รับการออกแบบมาสำหรับรองรับอุปกรณ์การแพทย์ที่ทันสมัย และยังสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามเทคโนโลยีที่เปลี่ยนไป ห้องผ่าตัดใหม่ที่กว้างขวางขึ้นนี้ สามารถอำนวยความสะดวกในการทำงานให้กับแพทย์ และเพิ่มประสิทธิภาพการผ่าตัดให้สูงสุด อีกทั้งยังได้รับการออกแบบโดยเฉพาะเพื่อลดปัญหาภาวะติดเชื้อในห้องผ่าตัด
ห้องผ่าตัดอันใหม่นี้ก็จะช่วยให้ศัลยแพทย์เนี่ยทำงานได้ดีขึ้นมาก ระบบจอภาพสามมิติศัลยแพทย์ก็สามารถจะเห็นภาพในช่องท้องเนี่ยสภาพเหมือนจริง ผ่านจอภาพศัลยแพทย์ก็สามารถที่จะเคลื่อนไหวเครื่องมือเนี่ยได้แม่นยำถูกต้องทำให้การผ่าตัดเนี่ยรวดเร็วขึ้นผิดพลาดน้อยลง
ทุกห้องประกอบด้วยแขนกล และอุปกรณ์ที่แพทย์จำเป็นต้องใช้ ผนังห้องเรียบด้วยวัสดุพิเศษไร้รอยต่อ ง่ายต่อการทำความสะอาด ลดปริมาณฝุ่นละออง และการสะสมของแบคทีเรีย สิ่งที่สำคัญที่สุดของห้องคือ ระบบ Laminar Airflow ที่ซ่อนอยู่บนเพดานเหนือบริเวณเตียงผ่าตัด เพื่อฟอกอากาศทำให้เป็นม่านอากาศบริสุทธิ์ ตกลงมาบริเวณเตียงคนไข้ เป็นการลดภาวะการติดเชื้อ ซึ่งถือเป็นหัวใจสำคัญในการผ่าตัดทุกชนิด
เรามีห้องคลอดสามารถที่จะคลอดได้ทั้งการคลอดธรรมชาติ การคลอดในน้ำ การเกิดปัญหาแทรกซ้อนขณะคลอด ห้องคลอดของเราก็เชื่อมต่อยังห้องผ่าตัด สามารถช่วยเหลือคุณแม่แล้วก็ลูกได้อย่างปลอดภัยด้วยนะคะ
ห้องปฏิบัติการผสมและเลี้ยงตัวอ่อนสำหรับผู้มีบุตรยาก โรงพยาบาลสมิติเวชมีมาตรฐานระดับสากลได้รับการออกแบบมา เพื่อสนับสนุนการปฏิบัติงานของแพทย์และเจ้าหน้าที่ให้มีความสะดวกในการปฏิบัติงานสูงสุด ส่งผลต่อความสำเร็จในการผสมและเลี้ยงตัวอ่อน โดยโรงพยาบาลสมิติเวชมีความมุ่งมั่นตั้งใจและทุ่มเทเพื่อเพิ่มความสำเร็จในการผสมและเลี้ยงตัวอ่อนให้สูงสุดอย่างยั่งยืน
สำหรับ ไอ วี เอฟ แล้วเนี่ยโรงพยาบาลสมิติเวชสุขุมวิทเนี่ยเราให้บริการมา ยี่สิบ ปีนะครับ โอกาสดีนะครับที่เราได้ห้องปฏิบัติการใหม่ ในห้องเนี่ยสามารถจะกรองฝุ่นได้ให้เหลือไม่เกิน หนึ่งพัน particle ใน หนึ่ง ลูกบาศก์ฟุตนะครับ ห้องปฏิบัติของเราเนี่ยเป็นห้องปฏิบัติการที่ทันสมัยมากที่สุดในประเทศไทย แล้วก็ได้มาตรฐานสากลในเรื่องของตัวเลขที่สูง แล้วก็ยังคงสูงอยู่ ความสม่ำเสมอของผลเนี่ยเป็นสิ่งเราต้องการ
ห้อง ไอ ซี ยู ที่ออกแบบมาให้มีเทคโนโลยีความปลอดภัยขั้นสูง ไปพร้อมกับการลดความกังวลของผู้ป่วยหนักและญาติ เป็นอีกหนึ่งความภูมิใจของโรงพยาบาลสมิติเวช และด้วยห้องที่กว้างขวางขึ้น พร้อมรองรับการปฏิบัติงานของทีมแพทย์ รวมถึงอุปกรณ์ประจำห้อง ไอ ซี ยู ใหม่นี้ ทำให้มั่นใจได้ว่าโรงพยาบาลสมิติเวชพร้อมในการดูแลผู้ป่วยหนักด้วยประสิทธิภาพสูงสุด
ถ้าเกิดถามว่า ไอ ซี ยู ใหม่เนี่ยมีข้อดียังไงเมื่อเทียบกับ ไอ ซี ยู เก่านะครับ อย่างแรกเลยก็คือว่า ไอ ซี ยู ใหม่เนี่ยเราจะพยายามจัดให้ห้องส่วนใหญ่เนี่ยมีแสงธรรมชาติเข้าถึงนะครับ ซึ่งข้อดีของการที่มีแสงธรรมชาติเข้าถึงคือเขาพบว่าจะทำให้คนไข้เนี่ยตอบสนองต่อการรักษาดีขึ้นนะครับ ข้อสองเนี่ยก็คือว่าขนาดของห้องซึ่งใหญ่ขึ้นเมื่อเทียบกับ ไอ ซี ยู เก่านะครับ ก็จะทำให้ทั้งผู้ป่วยและญาติผู้ป่วยเนี่ยได้รับความสะดวกสบายนะครับ แล้วก็สามารถจัดตั้งอุปกรณ์ในการรักษาผู้ป่วยต่างๆได้ง่ายขึ้นไม่ว่าเป็นเครื่องช่วยหายใจ เครื่องฟอกไตเป็นต้นนะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายที่สำคัญเลยก็คือเราแยกผู้ป่วยเป็นห้องๆนะครับ ก็จะทำให้คนไข้เนี่ยมีความเป็นส่วนตัวมากขึ้น แต่ก็ยังได้รับความดูแลอย่างปลอดภัยตลอดเวลา เพราะว่ายังมี Central Monitor ซึ่งคอยดูอยู่ด้วยหมอและพยาบาลต่อเนื่องตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยู่แล้ว
โรงพยาบาลสมิติเวชยังคำนึงถึงสิ่งแวดล้อม โดยลดการใช้พลังงานไฟฟ้าเพื่อประหยัดทรัพยากร เช่น ใช้พลังงานความร้อนจากแสงอาทิตย์ ผ่านแผ่นโซลาร์เซลล์มาผลิตเป็นพลังงานไฟฟ้า ผนังตัวอาคารผลิตจากวัสดุพิเศษ ช่วยกันความร้อนจากภายนอกเข้าสู่ตัวอาคาร และกักเก็บความเย็นไว้ภายในตัวอาคาร จึงลดการใช้พลังงานของเครื่องปรับอากาศได้เป็นอย่างดี